สวัสดีครับ ช่องธนดลคนขับรถบัสระเบิด Official
เออ เด็กกับน้องเดี๋ยวกูรออันนั้นกระปุก
คนบ่ได้เซากินอยู่ค่ะมันวินไหลาย
มันสิเมา ไม่ไม่มันไม่เยอะแค่นี้ถือว่าโอเคอยู่มันไม่เยอะ
เอาคือสวยเลย เออดีเนาะ สวยเลยอ่ะ
งามอยู่แต่ตอนมาแต่งงานมาแต่งหน้ามาเหือแต่งโอ้ย บ่ได้
ยังไม่เงื่อไหลแท้
แต่เป็นคนเหือหลาย
ถ้าพี่อนิสาเนาะเปียกทั้งสองคน
ก็โดนกินเป็นบ่
อะไรจ๊ะ
อัน
ใส่บาตรหาพระลูก
ถ่ายรูปนะ
มันบ่เสีย
โอ้
โว้หายางแหม่
คืออันนี้ถ่ายรูปให้หน่อย
หายางคือสัตว์
สอง โอเค
เขาแยกบ้านกันอยู่อยู่ตอนนี้น่ะ บ่ฮักกัน มาแม่ขอถ่ายรูปคู่หน่อยหนูไปนั่งกับพี่ไปถือกระโปรงหนูไปด้วย กระโปรงอาจารย์โค้ไทยหน่อย
เออ นั่นแหละฟังรู้เรื่องอยู่หรอก
เออเว้าไทยหน่อย
เอาขอภาษาอังกฤษหน่อย
อ่าหนึ่งสอง เอาคนละตัวเร็ว
เขาเบี้ยใหญ่ทั้งใหญ่อีหลีเลยนี่
อันแล้ว
ปีเดียว
ผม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 มาอยู่นี่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ยิน ช่อง YouTube ช่องหนึ่งครับ เงียบมากครับบอกว่าได้
ใช่ตำเก่า
เงียบอีหลีครับพี่น้องช่องหนึ่งเงียบเงียบ อาศัยเสียงคนอื่นครับพี่น้อง เขาเบาแน่ก็ได้เด้อครับเด้อ
ตัวเล็กแต่ไม่แก่
ใช่คนตัวเล็กจะไม่แก่
คือเงียบไรครับ
เราไม่
หยุดอยากใครอย่ามาซีใส่แม่ตัวเล็ก
แก่ไหม
หนูพูดแทน เธอ ผู้ใดว่าแม่เถอะแม่ก็ยอมรับแม่เฮ็ดเวียก
ช่องเงียบครับ ช่องเงียบ
คนมันมันเงียบกว่าแม่นะคะแต่หมวกก็ใส่ทั้งตัวเป็นสภาพ
แม่พี่ปอมแปมแม่ ปอมแปมเป็น เอฟ ซี
เงียบเลย
อย่าได้แต่งหน้าก่อนนะ
โอ้ยสิเป่าแต่งแม่แต่งหาหน้าที่กับเรื่องฟ้าหนาหน่อย
เปล่าไรแต่งเอง
เออคือมาแต่งเองโลด
เองร้องคุณแล้วก็ร้องแต่งให้มันหัวจะเหลียงกันอย่าง
เดี๋ยวมันสีมืออย่าเป่าแต่ง
ทุกคนละ
หอด
พัดลมให้น้องด้วยครับ
สีเห็นเท่าไหมเดี๋ยวคุณจะได้ลงแตกไปฟ้า
พัดลมมาด้วยนะครับ นางร้อนนะพี่ร้อน
เอาบอกแม่เธอไปล่ะยายบอกมาไป
ภาษาใบ
หมู่บ้าน
เป็นเป็นบ๊ายบายแล้ว
ไม่ได้
อ๋อบอกว่าได้
วันงดใช้เสียง
สองอาทิตย์
ใจจะขาดเลย
มาค่ะ
เดือน
สองเดือนละทำเป็น
เอาแน่
เอ้ยเป็นแต่งหน้าไหม
แฟนเขา
โอ้ยมันเอาขึ้นมาได้
แฟนใหม่เอาแหงหูอยู่เธอ
แม่งหูจริง
แฟนแฟนแล้วแม่อยากให้มันถึงข้าง
เฮ้ย
บอลำเจ็บบอลำเลยยอดดีบอย
แต่งหน้า เด็กเคแฟนแล้ว
ตลอดเอาอาคีเอาอาคีอาคี
จริงจริง
น่ารัก
พ่ออยู่ใกล้แล้วลูกพ่อเห็น
พ่อรอดพ่อพ่อรอดกันจอบที่หันละขยะบอกก่อน
พี่เขาดียังบอก
ว้าวสวัสดีค่ะ
โอ้ยพ่อสวัสดีค่ะพ่อมาได้ใส่จ้า
ใช่ใช่ใช่
ก่อนเด้อ
โอ้ยนึกว่าจะพอเทลาแบ่งเท่า
เอาไว้นะ
บอกพ่อเด้อว่าจะเมาจะเป็นที่ผู้อื่นหลาย
ๆพ่ออย่าเมาจนเอาตีไปให้ผู้อื่นหลายเด้อ
เออ
ทั้งสองคนนั่นแหละ
สองพ่อละ
คนนี้คนนี้
ขึ้นแล้วบอกขึ้นแล้วบอก
คนนี้กำไปได้ละกำนึง
ว้าวไปไปยังเป็นไปอยู่ดิไปอยู่ดิไม่ไม่ได้
ได้บอก
คือเรื่องผมจะครับเขาได้เอา
ได้ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะ
อยากไม่อยากไปโรงเรียนอยาก
สาวเรา
แม่เดี๋ยวมาเด้อ จ้า ซื้อกระต้มไปไว้อะเต้นน้ำให้แม่หน่อยกินน้ำ เหลือหลายป่ะเนี่ย
อ้าวคลิปผมก็จะไปแล้ววันนี้ ตาไล่แล้วนี่
พ่อไปป่าโป่งมาพ่อ
ผมไปอีก
จะไปป่าโป่งมาสั่น
พร้อมก็ห่อน ไปแล้ว ลูกกัน ลูกเพื่อนไปป่าโปง ยังยังยัง ใช่ละ อืม เกียร์ สาวมาหอดเลยพี่น้องเดี๋ยวก็จะได้โหลดคลิปแล้ว ครับโซเฟียก็มาแล้วครับ โซเฟียพาไปป่าโป่งซ่าน นี่ไปอยู่นี่ เราจะไปไหนนะ เราจะไปไหนนะ
ปลาลูกโป่ง
ปลาลูกโป่ง
เดี๋ยวเอานี้ไปไว้อันเอาไปเอาไปให้ไอเอมมี่ก่อน
เดี๋ยวเอมี่ข้างหน้านะ อ้าว คือว่า คือว่าบ่พักผ่อนแหน่นอนแหน่พักผ่อนแหน่เบิ่งหน้าตาซูบเซียวเลย มันเว้าบ่ได้ ชีวิตน่าสงสารมากเลย ครับคือบ่นอนอยู่เรือนอีหลา
นอนบ่ได้คือฮอดหมู่ อยู่บ่ได้จั่งน้อยน้อยก็ต้องได้มาหาหมู่
เห็นหมู่ร้องก็อยากร้องนำเด้บัดนี้
ฮ้วย พอน้ำตาตกพู้นแหล้ว
สู้ๆสู้ลูกเดี๋ยวก็หาย
หายมันมาสิบ่หาย
มื้อหน้าต้องกินบักนาวสักมื้อละสิบเข่ง กินเลย เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับให้กำลังใจปอมแปมครับพี่น้อง